คำเตือนสำหรับคนที่กำลังจะดูคลิปนี้ขอให้ดูให้จบ เพราะถ้าดูไม่จบคุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆในชีวิตเข้าใจปะปลอความคิดเห็นทั้งหมดในคลิปนี้ ถือเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัว อย่าเอาเก็บไปคิดจริงจัง เพราะฉะนั้นขอให้ทำใจให้สบายๆ เป็นกลาง ปล่อยวางแล้วค่อยดู หลังจากนั้นคุณจะรู้สึกสนุกเอง ขอบคุณล่วงหน้าด้วยความปรารถนาดีจาก LiSMF
สวัสดีครับ พบกับตูมตามอีกครั้งหนึงนะครับ ในคลิปนี้เรามาอยู่ในช่วงของนี่ไม่ใช่รีวิว แต่มันเป็น feeling กับหนังเรื่องกัปตันอเมริกา Civil War นะครับ กัปตันอเมริกา Civil War เป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างฮีโร่2คนนะครับ ก็คือ Iron Man แล้วก็กัปตันอเมริกานะครับ ปมของความขัดแย้งก็เกิดจากที่ว่ารัฐบาลของสหรัฐอเมริกานะครับต้องการที่จะออกกฎหมายควบคุมฮีโร่นะครับ ก็ต้องการที่จะแบบว่ารู้ว่าฮีโร่คนนี้อยู่ที่ไหนเป็นใครมาจากไหนนะครับ แล้วด้วยความที่กัปตันอเมริกาของเรานะครับก็เป็นคนที่ผ่านศึกสงครามมามากมาย เขาก็จะรู้ว่าโลกเนี่ยมันช่างโหดร้ายเหลือเกินนะครับ ถ้าเกิดมีใครก็ตามที่รู้ว่าเขามีญาติมีพี่น้องอยู่ที่ไหน ก็อาจจะญาติพี่น้องของเขานะครับ ก็อาจจะโดนทำร้ายได้นะครับ โดยที่เขาเองก็อาจจะไม่สามารถไปช่วยได้ทันการทุกๆ ครั้งนะครับ เพราะงั้นนี่ก็คือความอันตรายของการที่รัฐบาลออกกฎหมายแบบนี้ เพราะงั้นกัปตันอเมริกาของเราก็ไม่เอากฎหมายนี้แน่นอนครับแอดแอดไม่เอาแน่นอน ส่วนไอรอนแมนของเรานะครับโทนี่สตาร์คเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนหรอกครับว่าใครจะรู้ที่อยู่เขา ยกตัวอย่างเช่นไอรอนแมนภาค 3 นะครับ
ฮะ เฮ้ยเพปเปอร์ เฮ้ยชึบ ไอ้โหลนนี่เป็นใครวะเนี่ย อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย
I got you.
ผมช่วยคุณก่อน ไปจากที่นี่กันเถอะ หนีไป
ตอนพี่แกโมโหมากๆ พี่แกก็บอกเลยว่าบ้านฉันอยู่มาริบูบ้านเลขที่ตึ๊ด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 เท่านี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็โดนเฮลิคอปเตอร์บินถล่มตุ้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 มบ้านแตกนะครับ ด้วยความที่ไอรอนแมนเนี่ยเป็นคนแบบนี้ ก็อาจจะไม่ค่อยได้คิดหน้าคิดหลังมาก ไม่ค่อยได้คิดถึงคนอื่นมากนะครับ ก็อาจจะลืมไปว่ากฎหมายนี้มันก็มีผลร้ายเหมือนกัน ด้วยความคิด 2 อย่างที่แตกต่างกันครับ ก็ทำให้ฮีโร่คนอื่นๆเนี่ยเกิดความแตกแยกเช่นกัน เขาก็จะเกิดการแบ่งพวก แบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งทีมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทีมของ Iron Man เนี่ยมีใครบ้าง เริ่มจากทางซ้ายนะครับ ทีมของ Iron Man ก็จะมี War Machine มี Black Widow มี Black Panther แล้วก็มี Vision นะครับ โดย Black Panther เนี่ยเป็น ฮีโร่คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเปิดตัวในหนังเรื่องกัปตันอเมริกา Civil War เป็นครั้งแรกนะครับ คราวนี้เรามาดูกันที่ทีมของกัปตันอเมริกากันบ้างว่ามีใครนะครับ ทีมของกัปตันอเมริกาก็จะมีเริ่มจากทางซ้ายนะครับ มี Ant-Man มี Hawkeye Agent 13 นะครับ แล้วก็มี Falcon กับ Winter Soldier นะครับ โดยทีมนี้เนี่ยก็จะเป็นทีมค่อนข้างรักครอบครัวนะครับ ดูจากหน้า Hawkeye ก็รู้ว่าเป็นคนที่รักครอบครัวแค่ไหน ก็จะไม่ชอบกฎหมายนี้นะครับ คราวนี้นะครับเราก็มาอยู่ในช่วงสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ผมก็จะเปิดคลิป footage ของกัปตันอเมริกา Civil War ให้ดูว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปเลยครับว่าเป็นยังไงครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป footage ของกัปตันอเมริกา Civil War นะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่เป็นทีมกัปตันอเมริกาหรือว่าทีมไอรอนแมนก็สามารถทิ้งคอมเมนต์พูดคุยไว้ใต้คลิปวิดีโอของผมได้นะครับหรือว่าใครมีข้อคิดเห็นติชมแนะนำยังไงเกี่ยวกับตัววิดีโอนี้ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์และก็ยังไงก็ตามอย่าลืมกดติดตามช่องของผมนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าจะเป็นคลิปที่มีสาระไร้สาระความบันเทิงหรือว่าเกมอะไรก็ตามก็ได้เจอกันในคลิปหน้าแน่นอนสำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ